สิไปไปไหว้ภูเขาเนี่ยเขาเอาอย่างแน่ไปไหว้
ได้ กะ
เทียนธูป
เอ่อขันห้าดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่แล้วลุงอยากได้หยังลุงก็อธิษฐานขอเพิ่นอยากได้เลขสามตัวก็ว่า
บ่บ่เอาหลายปานนั้นดอก
ลุงสิเอาหยังซั่นคือได้ยินข่าวว่าฝันดีบ่สั่งให้หนูมาถ่ายทำหนูแล่นร้อยมาได้นี่
ก็ก็บ่ฝันดีก็บ่ฝันดีดอก
ฝันว่าจั่งใดซั่นคือได้ยินลุงว่าฝันแล้วมาถ่ายทำข่อยเด้อว่าซั่น
งวด งวดนั้นเฮ็ดเรียกว่าเฮ็ดเฮียนแล้วเลยเอาบุญเลยเฮ็ดเฮียนแล้วก็เลยเอาบุญเฮียน
จ้า จ้า
มือมือเอาบุญเฮียนวันที่สิบหก
จ้า
มื้อบ่ทันมื้อบ่แม่นมื้อเฮาก็ต้มวันที่สิบหก
จ้า
บ้านนี้ก็เลยพากันซื้อบ้านเลขที่ใหม่
จ้า
เลขที่ใหม่ซื้อหลายเลขที่ใหม่เลยมันเลยมาออก
ได้ยินว่ามันออกเลขรถ
สองเจ็ดออกรถออกรถ
เลขเลขบ้านตัวใดบ้านเลขที่
รถบ้านเลยหนึ่งแปดแปดแล้วมันมาออกมันเลยมาออกมารุ่น
อืม งวดถัดมามันเลยออกงวดแรกออกเลขรถงวดที่สองออกเลขบ้าน
เออ เออ แมน
แล้วงวดที่ผ่านมานี่
บาดวันที่สามงวดนี่ของก็เลยฝัน
จ้า
ฝันว่าก็ฝัน
นอนบ้านหลังใหม่บ่ลุง
เออนอนละมันฝันราคาสั่งราคาเข้าเนี่ยจักแมนว่าแมน
อืมขึ้นบ้านใหม่นอนบ้านหลังใหม่
เออก็เลย ฝันว่าเลขถือของถือเลขสิบสองถือเลขสิบสอง
ฝันว่าเลขออกว่ะ
บ่ฝันว่าถือ
กับฝันว่าถือกับหมายถึงว่าเลขออกสิบสองมันออกบนหรือออกล่าง
เออเออนั่น นี่มันก็จำไว้เนาะ
โอ้ฝันว่าถูกเลข
เออบ่บนกับล่างนี่ละสองนี่ว่ามันออกข้างบนข้างล่างนี่ละฝันว่าถึงเลขนี่ละก็เลยว่าเด็กเออกับว่าเลขนี่มันต้องเป็น
ในฝันถือหลายปานใดลุง
จำบ่ได้วะมิแต่ว่า
ฮู้แต่ว่าถือเลขสิบสอง
แมน
คนบ้านเฮาถือหลายบ่
บ่บ่ถือหลายวันนี้ก็เลยมาได้เลขห้าศูนย์
อืม ห้าศูนย์มาแต่ไสค่ะเลขรถบ่มอไซค์บ่
ห้า ห้าศูนย์นี่เลขรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของ
ฝันเกี่ยวมันบ่
เพราะว่ามันเลขรถคันมอเตอร์ไซค์คันนี้มันจะออกดูแล้ว
จ้า
เพราะว่าบอกว่าเก้าศูนย์กับห้าศูนย์จะมานำกันงวดเลยก็เลยว่าจะได้กับแม่เลขรถคันมอเตอร์ไซค์คันขี่นี่มันจะออกดูเก้าศูนย์ศูนย์เก้านั่นมันห้ามันจะมัน
เก้าศูนย์ออกแล้ว
มันจะมันจะออกห้าศูนย์ขึ้นว่าจะว่าจะได้ก็ห้าศูนย์
อืมจะตามเลขรถมอไซค์
นั่นแหละเพราะว่ารถคันนี้มันออกดูคันขี่อยู่เดี๋ยวนี้ซาเล้งเด้อซาเล้งไอ้บ่ให้ซื้อหลายดอกไอ้ซื้อพอฟังนี่ล่ะ
อืม จะตามจะตามเลข
อืม แต่ว่าเลขกับเลขสิบสองกับเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ล่ะ
มีสองคู่จะตามเลขรถซาเล้ง
อืม เท่านั้นล่ะ เออนั่นล่ะ
มีซ้ำนี่
ก็เลยบอกพี่น้องน้ำแน่ทั้งที่เพิ่นจะทำบุญน้ำนั่นหรอก
จ้า
เออ
แต่เก่าเพิ่นว่าขึ้นบ้านหลังใหม่แล้วเรานอนบ้านหลังใหม่จะ
อืมนั่น
จะให้โชคเนาะลุงเนาะ
มันออกมันออกมามันออกแล้วมันออก
ถ้าบ้านค้ำบ้านคูนสิให้โชคเพราะว่าสร้างแปะ
อืมออกแปดแปดออก
สร้างแปะล้านเพิ่นว่าแม่นบ่ห่าเพิ่นให้เงินล้านคืนเนาะ
อืมแม่น ล้านนึงดอกประมาณล้านนี่ล่ะทางอะไรประมาณล้าน
จ้า นะคะสร้างหมดหลายนะคะบ้านหลังบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างๆนะคะโอ้ฝันว่าถูกเลขดีใจแรงบ่
เออ งาน นี่ล่ะ สิบสองเออสิบสอง
ไสบัดนี้สลากกินแบ่งเอามาโชว์เบิ่งดูตัวใดนี่
นี่แล้ว ซื้อไว้นี่ล่ะมันว่า
แหม มีแต่สิบสองกับศูนย์ห้าบ่ลุง
เออนั่นล่ะว่า
กับเลขบ้าน
เลขบ้านถือว่าที่หนึ่งก็สิทำบุญหลายอยู่ดอก
พี่น้องเพิ่นเว้าบ่เว้าซื่อเดี๋ยวหนูโชว์ให้
สร้างประตูโค้งจักเออ
เอฟ ซี เบิ่งก่อน
สร้างประตูโค้งอยู่ดอก
เว้าบ่เว้าซื่อๆเด้อพี่น้อง ซื้อไว้พร้อมหนึ่งสองกับศูนย์ห้าห้าศูนย์หาบ่มีแม่นบ่ ฮะลุง
นี่
คือบ่ได้ เพราะว่าในคลิปบอกว่า
เอาวิญญาณก็มีเลยล่ะ
อ๋อข้างล่างบ่
เออคือกลับกันมาหาทุนทุนหานะ
อืม
คือกลับไปกันเพียมันออกข้างล่าง
หนูนึกว่าอ๋อนี่ๆๆห้าศูนย์ก็มี
เออนี่
มีอยู่ห้าศูนย์พี่น้อง
พี่น้องคือเบิ้งร่องเบิ้งน้ำกันนี่ล่ะเตรียมมันออก
นะคะ เพิ่นหนีบใส่กันมันก็เลยจับยากมีห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็มีหนึ่งสอง
นั่นล่ะ
ซื้อไว้แต่มื้อใดนี่ลุง
หลายมือแล้ว
ซื้อแล้วฝันอีกบ่ฝันดีบ่ฝันว่ามีคนเอาปลาเอาข้าวเอาของมาให้บ่
โอ้ยนอนมันนอนมันจะเมียขึ้นมันจะเก็บฟันวางเนี่ยนอนจำบ่ได้
ลุงจะนอนบ้านหลังใหม่ตลอดแม่นบ่
อืมแม่น
ป้านอนบ้านหลังนี้กับหลาน
หลังนอนนำกันหมด
อ๋อหอบไปนอนพุ่น
อืม
บ้านหลังนี้ปิดไว้
ปิดไว้
อืมอืมอืมเปิดแอร์นอนเฉยเหรอวะติ
นอนเสือนเนาะ
<laughs>
มันละแมึงมัน
เฮ้ยจั่งใดสิมีเงินปลูกบ้านใหม่คือลุงเนาะ
นี่ล่ะ สิบสอง หวังว่อนจะได้ถือวันที่หนึ่งไงจังได้สิถือก็อยู่ เคย
อ๋อถามหนูว่าจะไปไหว้ปู่ขาวอันเอาขันหยังแน่น่ะบ่
นะ อืมนั่นน่ะ
สิไปขอรางวัลที่หนึ่งซั่นบ่
โอ้ยก็ขอเลขน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ขันห้าขันแปดนั่นแหละ
น้ำปูน้ำหยังนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่น
ขันต่ำกับขันห้าล่ะดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่ล่ะ
อืม อืมเพิ่นเคย
เพิ่นให้ได้เบิดล่ะกล้าขออะกล้ากล้าขอก็กล้าให้ที่ว่าถูกแล้วไปไหว้เพิ่นเด้อ
แม่น เออก็ไปแล้วเนาะ
เห็นว่าหนูซื้อผลไม้เต็มรถไปไหว้
พญศรี พญศรีปีน ไปกายนี่ พญศรีย่างเอาไปนี่ขอเลขเพิ่นนี่
จ้า จ้า
เห็นอยู่บ่อะไรเพิ่นนี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง
จ้า
ถือน้ำเพิ่นอยู่ล่ะถือน้ำเพิ่น
มันออกสี่หนึ่งหนึ่งว่าแม่นบ่งวดนั้น
เออที่หนึ่งหนึ่งนั่นล่ะ
<laughs> คนหน้าใหม่ๆไปสิถือแล้วลุงเคยไปเสียบ่
เคยไปเคยไปอยู่
ไปหยังไปขอเลขหรือไปเก็บเห็ด
ไปขอเลขนี่ล่ะ
บ่ เข้าไปในดอนน่ะมันมีหลายประเด็นที่บางคนไปเก็บเห็ดบางคนไปขอเลขจังนาเทพน่ะไปเก็บผักสาบ
อืม เออ
เก็บผักสาบดอนภูขาวนี่บ่ได้แล้วไปเก็บ ปราสาทที่เพิ่นตกต้นไม้ตายนะ <laughs> มันมีหลายอย่างบางคนก็ไปหาจักจั่นบางคนก็ ไปหาอิหยังก็ แง่บ่
อืม
ไปหลายอย่างจุดประสงค์หลายอย่างแต่ว่ากรณีอย่างนนทิยาไปนี่มีแต่ไปไหว้ไปขอพรปู่ขาวไปส่องแนวทางให้ เอฟ ซี นะคะ
แม่นตัว
ไปหาปู่ขาวมันมีหลายประเด็นบางคนอาจจะบนบานไว้เนาะไปแก้บนแม่นบ่ลุง
เออ
บนไว้ให้ลูกให้หลาน เอ่อสอบได้ นะคะบนหลายๆอย่างเขาเจ้าก็ไปแก้บนบางคนก็ไปจุดธูปขอแนวทางรัฐบาลไทยบางคนก็ไปขอเพื่อนบ้านแม่นบ่ลุง
เนาะ แม่น
ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะคะ สรุปว่าซื้อซ้ำนี้แม่นบ่สองคู่
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมแปดแปดนำนั่นล่ะ
เอาบ่คือว่าแปดแปดออกแล้ว
ออกแล้วก็ออกอีกได้ แปดแปดบ้านเลขบ้านสองหลังนี่บ้านเลขที่แปดแปดเดียวกันได้นี่
บ้านหลังนี้แปดแปด
อืม
บ้านหลังนั้นหนึ่งแปดแปดบ่แม่นบ่
อืมแม่น
อืมเพิ่นบอกว่าอย่าลืมแปดแปดแต่ว่าตัวที่มักนี่หนึ่งสองกับห้าศูนย์กับแปดแปดตัวไหนมัก
หนึ่งสองแล้ว แม่น คิดว่าสองหนึ่งท่านเอาได้หรอ
หาลุง
เวลาเน้นก็เน้นเน้นหนึ่งสองสองหนึ่งนี่แหล้วเน้น
อ๋อเน้นหนึ่งสองสองหนึ่ง
อืม
อันนี้เลขตามอย่าลืมถ้าเก้าบ้านหลังไม่จะให้โชคนะ
เนี่ยมันหายหายแล้วมันหายแล้วมันก็จะให้อีกก็ละ
ให้ให้ได้เงินปลูกบ้านขึ้นปลูกบ้านหมดหลายนะ
อืมแม่น งวดงวดมันนั่นออกสองเจ็ดแต่มันออกแปดแปดมันก็ไว้ได้หลายอยู่เติบอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่อันได้เลี้ยงพระบ่ขึ้นบ้าน
ถือวัดทุกคนแล้วเนาะ เลี้ยงตัว
แล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเลขน้ำมนต์ให้บ่งวดนั้น
เฮ็ดอยู่เบิ่งบ่มันก็ตะโดนแล้วเนาะมันก็กลายหลายงวดแล้วกลายแล้ว
เบิ่งบ่ออก นะคะเลขที่เพิ่นฝันฝันว่าถูกเลขฝันว่าถูกเลขสิบสองพี่น้องเพิ่นก็เลยเน้นหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะนนทิยาเขียนบ่ได้เขียนกลับแต่เขียนกลับกลายเป็นเลขหลายตัวตัวที่เพิ่นจะลงทุนมีหนึ่งสองห้าศูนย์กับเลขแปดเพิ่นว่าแปดแปดอย่าลืมนะตัวที่เน้นที่สุดคือหนึ่งสองลุงลุงเน้นบนหรือเน้นล่าง
อืม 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 เออ หนึ่งสองนี่เน้นเน้นบนว่ะ
บ่อันนี้ซื้อสลากกินแบ่งไว้ถ้ามันเข้าหกตัวจั่งสิได้เด้อบ่เข้าก็ต้องไปซื้อเอกชนเอา
อืม เนี่ยนี่แหละมันหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง
อืม งวดที่ผ่านมาของหนูเข้าสี่ตัวมันบ่จ่ายเด้รางวัลที่หนึ่งต้องเข้าหกตัวเรียงกันเบิด
อืม เนี่ยบางทีมันมา
เลขหกตัว
ลอตเตอรี่หนึ่งสองหนึ่งสี่พันละแปดพัน
<laughs> ยามใดสิไปรับหลาน
ซื้อสูงวดลอตเตอรี่
ซื้องวดละจักใบ
วันละสามใบสี่ใบห้าใบหกใบนี่นะคือ
แต่ชีวิตนี้
มันก็หลายแล้ว
ถูกเลขหกตัวจักเที่ยไป
บ่บ่บ่
งวดงวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งอยู่หน้าธกสนะเขาเจ้าถ่ายรูปไว้อยู่
ถือคือติ
ถูกแต่ว่ามันเป็นคนสัญจรมาเขาเจ้าซื้อคนบ้านนั้นนะข้อเพิ่นไปถามว่าเจ็ดศูนย์เก้ามีบ่เพิ่นบอกว่าบ่มีมีแต่สามศูนย์เก้าเอาบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาคุ้มเพิ่นเอาหลายเพิ่นเลยถ่ายรูปไว้ถ่ายไว้แล้วบัดเลขออกมามันเป็นสองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าบัดนี้มื้อนี้ไปถามคนขายคนขายบอกว่าเป็นคนมาแต่ทางอื่นเขาเจ้าแวะซื้อแหมบ่แม่นคนอำเภอเราถ้าคนอำเภอเราก็สิลงข่าวจั่งซี้นะเลยบ่ได้เป็นคนทางอื่นซื้อมาแล้วเด้อพี่น้องลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาอำเภอห้วยเม็กแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะลุงเนาะเพื่องวดนี้ลุงเขาให้หนูมาถ่ายทำแหน่เด้อ
อืม มาเลยเขา
<laughs> เพื่อลุงเขารางวัลที่หนึ่งเนาะถือรางวัลที่หนึ่งนะ
ว้ายทายแล้วเนาะยืนกราบลาบเนาะ
สิบ่ สิบ่ได้บ้านใหม่อีกหลังหนึ่ง
บ่เอาพอแล้วล่ะบ้าน
จ้ะอ้าวสรุปแนวทางของลุงเถียนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดเพิ่นฝันคักฝันแน่ฝันว่าถูกเลขเลขออกสิบสองจำบ่ได้ว่าออกบนหรือออกล่างค่าแต่ดีใจตื่นซ้ำมันจะได้บุ
ทำบุญทำบุญต้น อืม
เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเลขออกสิบสองมันถูกเลขสิบสองนะคะแล้วก็เลขตามรถซาเล้งก็คือห้าศูนย์นะคะกับเลขแปดแปดอย่าลืมทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นหนึ่งสองนะคะเว้าบ่เว้าเฉยๆซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอย่างละใบสองใบ
เออ ครับ
มีแปดแปดมีหนึ่งสองมีห้าศูนย์อ้าวขอบคุณลุงหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้เอฟ
ครับ เออ
ซี โชคดีกับแนวทางของลุงเถียนนะคะ
เออ
จะไปรับร้านมันบ่
เออได้รับหลานแล้ว
เอ้าเด็กน้อยตั้งแต่ขึ้นปหนึ่งนี่ครูให้ย่างกลับเองนะ
มึงวางซั่นล่ะมันก็นั่นมาสิบ่
หลานหนูบ่ได้ไปรับเด้อครูให้ย่างเดินเป็นกระบวนกลับเอง แต่ตอนเช้าไปส่งตอนเย็นเดินกลับอ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของลุงเถียนเด้อค่ะ